One News ตรงไปตรงมา
ครับก็ปีกว่าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับที่กลุ่มประเทศยุโรปต้องรับมือกับผู้อพยพนับล้านเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งที่ทวีปยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการผ่านข้ามพรมแดนเข้าไปนะครับเรื่องของการหาที่พักอาศัยของผู้อพยพลี้ภัยนะครับพวกนี้ก็เป็นปัญหาหมดเลยโดยเฉพาะการขึ้นทะเบียนผู้อพยพอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานชิ้นนี้กันครับ
กลุ่มผู้อพยพที่ติดค้างในเมืองอิโดเมนีของกรีซพยายามปีนข้ามรั้วสูงติดลวดหนามแหลมคมที่กั้นพรมแดนระหว่างกรีซกับมาซิโดเนียหลังจากทางการมาซิโดเนียและประเทศแถบคาบสมุทรบอลข่านงัดมาตรการเข้มงวดปิดพรมแดนป้องกันคลื่นผู้อพยพที่ต้องการเดินทางผ่านประเทศขึ้นเหนือสู่ยุโรปตะวันตกจุดหมายที่ต้องการไปตั้งรกราก การปิดพรมแดนอิโดเมนีทำให้ผู้อพยพชาวซีเรียและอิรักกว่า 1,200 คนและผู้อพยพชาวอัฟกันอีกกว่า 400 คนที่เดินทางหนีภัยสงครามมาไกลอับจนหนทางเริ่มก่อการประท้วงพร้อมขู่จะอดอาหารเรียกร้องการเปิดพรมแดน
Our plan is either to cross the border or to die over here. We know there is no place for us to go back to Afghanistan. All Afghans, especially me, that I'm a soft target for the Taliban in Afghanistan.
They are telling us that we close the border, we don't let you to go. So we are coming because of war. There is war in our country. Because of that, we are coming here. They should let us to go. They should let us to pass the border. So we should arrive to Germany or other countries.
ปัจจุบันผู้อพยพจากตะวันออกกลางยังคงล่องเรือมายังกรีซและอิตาลีทุกวัน ไม่เพียงแต่กลุ่มประเทศแถบคาบสมุทรบอลข่านไม่ว่าจะเป็นมาซิโดเนียสาธารณรัฐเช็กหรือโครเอเชียประเทศหน้าด่านเท่านั้นที่ประสบปัญหาแต่ประเทศยุโรปตะวันตกที่เป็นจุดหมายปลายทางอย่างเยอรมนีก็อยู่ในภาวะเต็มกลืนในการรับผู้อพยพเข้าประเทศเพิ่ม ด้านทางการฝรั่งเศสประกาศย้ายผู้อพยพออกจากค่ายพักพิงเดอะจังเกิลในเมืองกาเลโดยอ้างว่าสภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมโดยเมื่อปีที่แล้วค่ายพักพิงแห่งนี้มีผู้อพยพกว่า 4,000 คนอาศัยร่วมกันอย่างแออัดและคาดว่าผู้อาศัยจะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 6,000 คนในฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้ สภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ในกาเลทำให้หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนวิพากษ์วิจารณ์การละเมิดสิทธิผู้อพยพของรัฐบาลฝรั่งเศสขณะที่กลุ่มผู้อพยพหลายร้อยคนเคยพยายามหลบหนีจากค่ายพักพิงไปอังกฤษที่มีโอกาสในการใช้ชีวิตและหางานทำได้ดีกว่า ขณะเดียวกัน กระแสต่อต้านผู้อพยพในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจี้ ปล้น หรือลวนลาม ขณะที่ประชาชนจำนวนมาก มองว่ารัฐบาลเพิกเฉยต่อประชาชนชาวยุโรปฐานะยากจน แต่กลับใส่ใจผู้อพยพ ที่งอมืองอเท้า เรียกร้องความช่วยเหลืออย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งยังเข้ามาแย่งงานกับพลเมืองด้วย ความฝันในการตั้งรกรากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในยุโรป กลายเป็นวิกฤตปัญหา ทั้งฝ่ายรัฐบาลประเทศเจ้าบ้าน และผู้อพยพที่ไร้ทางไป ขณะที่ภาวะสงครามในซีเรียและอิรัก ยังคงส่งผลให้คนจำนวนมาก ต้องลี้ภัยออกจากประเทศ คงต้องรอดูต่อไปว่า วิกฤตนี้จะคลี่คลายอย่างไร และยุโรปจะรับมือกับผู้อพยพได้หรือไม่
One News ตรงไปตรงมา